ก็สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามารีวิว อ่า อัปเดต อ่า รถทหารนะครับ รถทหารที่ลูกค้าสั่งไว้ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ก็เราเช็คสำหรับเราทำอะไรให้บ้างครับ ก็ช่วงไล่ตั้งแต่ช่วงล่างครับผม ยางก็จะเป็นคันนี้เป็นยาง ยางเดิม แต่ก็หายางที่ อ่า สภาพดีที่ใช้งานได้เอามาใส่ให้ครับผม ระบบเบรกครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ไล่แป๊บเบรกใหม่ แล้วก็ผ้าบงผ้าเบรกใหม่ครับ แปลงปั๊ม แปลงขาเหยียบ ครับ ก็ ชมฝั่งนี้ครับ ครับแปลงปั๊ม แปลงขาขาเหยียบ เกียร์ก็เป็นชนเกียร์เดิมครับผม ช่วงล่างก็ ชนเกียร์เดิม ระบบโฟวินก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็จะเก็บรายละเอียดเรื่อยๆ ตัวนี้ลูกค้า อ่า วางเครื่องใหม่ครับ เป็นเครื่องดีเซล ก็จะมาชนเครื่อง อ่า โตโยต้า สอง แอล ครับ ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ กองเดี๋ยวย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็แบตเบิดก็ยังอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม ก็ พยายามจะทำให้มันคงรูปเดิม ครับ นี่ก็เหลือปลาผุครับ ปลาผุโป๊ เก็บงาน ช่างกำลัง ทำครับ ก็ทำตามออเดอร์ครับทีนี้ ทีนี้ลูกค้าจาก อ่า ทางภาคเหนือสั่งไว้นะครับ ก็เน้นเรื่อง โฟวินก็ยังคงเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเรา ได้มี อ่า เบาะเบอร์แล้วโครงหลังคาครับ ก็ทำตาม ตามแบบเก็บรายละเอียดครับ ฝาทงฝาท้าย ถังน้ำมัน ก็นี้รับงานอยู่แสนแปดครับ เอกสารซื้อขาย รับงานบิวงานซ่อมครับผม เก็บงานใหม่ ถ้าใครสนใจก็โทร ศูนย์แปดสอง สี่ห้าแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหก ครับผม ก็ ทำตามออเดอร์ครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวจริงที่ร้านครับ ร้านอยู่เส้นบุรีรัมย์นางรองครับ หลักกิโลเมตรที่สิบห้า ครับผม ก่อนเข้าบุรีรัมย์สิบห้าโล ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมครับ